ตอนนี้ผมอยู่งาน ล้อมวงมันแล้ว เสียงดนตรีดังมากเลยในคอนเสิร์ต พรุ่งนี้เห็นพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าพรุ่งนี้คาราบาวมาวันนี้วงอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ เหลือคาราบาวกับ พี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ พี่ปูคุณอาปูพงศิษฐ์คัมภีร์ ไงใครอยากบูชาหลวงพ่อรวยมีหลวงพ่อรวยอยู่นะครับ เข้าใจวางได้ที่งานนะครับหรือไงถ่ายรูปบูชาได้เลย เดี๋ยวมาดูมีผมนั่งอยู่ในโรบินสันลพบุรีมีคนขอ ขอให้วาดหลวงขอให้วาดหลวงพี่แจ้พระอาจารย์แจ้โอเคจะเรียกไงดีพระอาจารย์แจ้หลวงพี่แจ้ดี <laughs> ผมไม่รู้ครับ วัดวัดอะไร กรุงศรีอยุธยาศรีอยุธยาเมื่อกี้ดูใน ดูใน Google นะ เดี๋ยวมาดูหลวงพี่แจ้กันนะครับ จะวาดเหมือนไหมนี่เดี๋ยวมาดูกัน อยู่งานล้อมวงมันครับ โรบินสันลพบุรี <laughs> คนเริ่มเดินกันแล้วครับ <laughs> ผมก็ ผ้าหลุดบ่อย ใส่เครื่องฟอกอากาศ <laughs> โอเคครับมาดูหลวงพี่แจ้กัน แล้วหลวงพ่อรวยคุ้มครองครับ งานล้อมวงมันขอบคุณงานล้อมวงมันขอบคุณ โรบินสันลพบุรีครับ <laughs> เริ่มง่วงนอนแล้วกินหมูไปสองไม้กินข้าวเหนียวไปสองห่อโอเคครับมาดูงานกันครับลุยงานแล้ว เกยองนะ